นี่วะเดี๋ยว
นี่กันนะ
นี่ มันยังเศร้าบังอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
นี่ยังเศร้าบังมันนะบังแดดมันในกองมันไม่หลอดแรง เดี๋ยวผมมาเข้าท่านี้ก่อนวะ นึงคอยมาจัด
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งนี่ก่อน ปีวันที่ไทยต่อเข้าทานี่
อ๋อการดีครับ ผมว่าบอกใครผมแนะนำตลอดไอ้ไอ้โม่ที่มีแบตเนี่ยอย่าตั้งไว้ที่หลอด มันเสื่อม เหมือนโทรศัพท์ เหมือนโทรศัพท์เล่นกลางแดดอะพี่ตัวดีเลยนะ
อืม
หลอนจี้เลยแหละ ไอ้นี่กันพี่บอลโทรศัพท์ถ้าว่าเล่นไปชาร์จไปอ่ะถ้าโทรศัพท์มันหลอดมากๆมันก็มีโอกาสเสื่อม
อืม
กันดีครับ
ดีครับ
ผมนี่เนี่ยอยู่หลังที่นั้นเหมือนชาร์จไปเล่นไปผมตอดเคสล่ะ
อ๋อเออร้อน
<laughs> มันมันไม่หลอดเลย
แล้วยิงใครชายไอโฟนนะโอ้โหโคตรร้อนเลย
ใช่
ทำได้นิดหน่อยร้อนแล้ว
นั้น ผมบอกได้เลยว่าถ้าให้ดีนะ กันดีครับ ถ้าชาร์จโทรศัพท์อย่าชาร์จตอนแบตต่ำๆดิยิงแบตสูงแต่อะไรยิงดี
ดี อืม
พอยิงแบตต่ำมันยิงหลอด ว่าตกใจนึกว่าคน ก้าวทางตรงไหมพี่
ทางตรงเดี๋ยวใครดูเศร้าอย่างนี้กัน
อ๋ออันนี้มันตึงนูอยู่เลยแต่ว่าไม่ตึงโคราชดิ
อย่างนี้
สัก ผมว่าชาร์จโทรศัพท์ไปช่วยนะสักสี่สิบแต่ว่าจะเอาตามชุดนะสี่สิบชาร์จได้ล่ะ
อืม
อ๋อเรื่องอีกอย่างหนึ่งพี่บอลเนี่ย
อสบสี่หนึ่งหกเสร็จยังครับ
กันดีครับผมบ้านดีครับ
สี่หนึ่ง
ได้ดีตอนชาร์จโทรศัพท์อะพี่อย่าว่างไปบนหมอน
อ๋อมันร้อนใช่ไหม
ใช่ พยายามไม่ว่างบนของแข็ง
สี่สองแปด สู้สักครู่หนึ่ง
ถ้ามีเหมือนกับเป็น
กับแก้ให้
เป็นตะแกรงได้ยิ่งดีเลยความร้อนมันได้ไม่ลงข้างล่าง
อืม
ไอ้ไอ้มูนูก็เหมือนกันนะไอ้พวก อ่า ที่ชาร์จไอ้
ครับสี่สองแปดพร้อมใต้ดีนะครับขึ้นทางบชรนะครับ
ไอ้ ที่ชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรมูเนี่ยเออเหมือนกันเลย
อืม
หลัดเครื่องมาเป็นเล็กเดียว
กันกัน
กันหลังไม้
เนี่ยได้เหยียบแท็ก ได้เหยียบเออ
มันสั่นแรงมั้งแท็กเนี่ย กันดีครับ
สสองหนึ่งสามห้าศูนย์เก้ารางสามครับ
ฟังครับ รางสาม
ขอทราบครับ
จากอยู่ดีวีจากไอ้ลมแม็กไปเลย กันนะ ในข้าวไม่มาลาวเห็นเขาบอกไปตีรอบรอบช่อเออรอบรอบหน้า
ไม่ ไม่มันพูด
เออ
ข้าวคนเวลานั้นมันพูดไปได้เลย
แรงกันเพ่ผมมาอยู่กับเขานี่เขายังแรงอยู่เขาไม่ชอบชอบ
อืม
ถ้าชอบก็อีกนานก่อนผมมางงไปได้ข้าวกันมาแต่ในหัว
เนี่ยสังคมนะอย่างหวาสังคมการทำงานสังคม
ไม่ทำผมนี่ผมนี่ ตัวโลเลย
เออ
เอาแดงครับ
แดง
การดีกับผม ผมมางงไปได้ข้าวกันมาแต่ไหนวะว่าลูกพี่พี่ชอบชอบ รอบหน้าให้ไปปล่อยข้าวให้วะ ผมยังแรงแกอยู่เลยพี่ตีผมบอกอะไรนะ มันไม่การตีเลยนะ
อืม
ดีครับ
นี่ครับ
ถ้าสมมติแกไปเป็นพวก <coughs> พอพอเขาล่อความเร็วสูงในลำเผือ
นั่นนะ
พอรู้สึกแกยืนอะไรนั่นที่แกบอก
ยืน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 ไหม รปทมีอยู่สะสามคนหรือสี่คนนี่แหละ
ครับสี่สองแปดหยุดครับหยุด
ไอ
สี่สองแปดหนึ่งศูนย์ใต้ดีครับดี
ของของไหนนี่พี่ของของเราเหรอหรือของเขา
อะไรนะ
องค์กรแน่นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกหน่อยเดี๋ยว รฟมหรือรอรฟท
เออ มีรฟทด้วยรฟมสายสีแดงผัวขับรถไฟฟ้าวันนี้ผัวเกี่ยวกับรางกัน
อืมอืม
ผัวเกี่ยวกับรางเห็นในชื่ออยู่หลายคน
หลายคนใช่ไหม
คล้ายๆเหมือนว่าเขาต้องไปสอบก่อนบอกพี่ไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นไปที่ไม่ตองนะมันก็แค่ยืนโปรไฟล์ไปว่าทำงานแล้วไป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 ถึงก็เขาก็ออก
อืม เออ อืม
มาให้ ไปเซอร์มาให้
เงินเดือนน่าจะหลายตังค์เลย
หนึ่งหนึ่งสามหกรางหนึ่งสองครับ
กันนั่นนะพี่เงินเดือนเกษียณน่ะ เก็บเงินเดือนเกษียณน่ะ
อืม
อยากเป็นหมื่นน่ะ แต่ผมว่าใส่มันแพงวะตามของความเร็วสูงจริงอะแต่ตั้งมันปิดมันเลย
อืม
เอาดีครับ
อืม
ผมว่าเราอย่างเสียงว่าล่ะถ้ามาเราวิ่งยกๆไปจริงอะแต่ทางมันไม่ปิดอะ
อืม
เรื่องระบบความปลอดภัยผมว่าข้างบนยังยังสูงกว่าข้างล่างเรา
อืม แต่อย่างว่านะมันเป็นเทคโนโลยีไม่ต้องใช้ความรู้ความสาม รถ
ผมว่าไม่หรอก เทคโนโลยีมันใช้ความรู้ความสามารถอะอันนี้เข้าใจพี่แต่มันก็ต้องอำนวยความสะดวกในระดับหนึ่งด้วย
อืม อืม
ผมว่ามันก็ไม่น่าจะยากมากหรอก เพียงแค่ว่ากฎเกณฑ์อาจจะมากกว่าข้างล่าง
อืม
อ่าผมผมว่านะแต่ใจผมเนี่ยผมว่านะ แน่งๆไม่ใช่จุตุ่มจังเครื่องไปครับความความเร็วสูงนะผมอยู่ว่า กันดีครับ
นี่ครับ เอ้ยขากลับขากลับเราต้องจอดไอ้นี่นี่ว่าทำทำธรรมศาสตร์ใช่ไหม
เอ๊ะ อ่ะ ชอบทำไม
บขลสี่สองแปดประแจมือดี
ที่ว่าไอ้ทดทดลองจอดอะเดี๋ยวเดี๋ยวดูโทรเลขอีกทีนึง
เอาได้ มันออกมาวันไหนเลยพี่
เพิ่งออกมาเหมือนไม่กี่วันนะตอนแรกมันออกมายกเลิก
อืม
ยกเลิกขบวน อะไรวะสองสามสามครับ
ต้องทำตามไม่จะดูแล้ว
เอ้ยของเราไม่ฉายนี่ว่าถ้าจำไม่ผิด หนึ่งสามห้าจอดถ้าจำไม่ผิดนะหนึ่งสามห้าจอดหนึ่งสามหกจอด
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูโทรเลขไม่อีกทีนึง
มันต้องทำตามอาจจะไม่พิไปจอดอยู่แล้วถ้าจอด
อืม
ต้องตัวนึงอะจอดต้องหนึ่งร้องอะจอด อยากไปก่อนตอนนี้มีคนมา
อืม
อืม
บขลสี่สองแปดไหลยาวเลยคันท้ายพ้นเหลือแค่ที่ภาพครับ
แต่ไปแลกโครงการก็ลุยนะพี่ไอ้โครงการรถไฟเนี่ย
อืม
ไป ไหนวะแม่ฮ่องสอน มีไปแม่ฮ่องสอนด้วยเฟสสุดท้าย
สองแปดไหลไปอีกสองคันครับ
ของเราไม่
แต่ไม่
ของของของเรามันไม่ต้องรับเชื้อเพลิงใช่ปะ
ไหลไปอีกหนึ่งคันครับ
หรือว่ารับวะ
เดี๋ยวนะ
นี่เพิ่งจอดแก่ๆปั๊มก่อน
สี่สองแปดเบาแล้วหยุดได้ครับบขลสี่สองแปดแดมือเข้าโรงงานดีครับ
ไม่ต้องเติมนะวะ
ไม่ไม่เติม
รอสามศูนย์หนึ่งห้าครับ
อืมไปหนักไปนิดนึง
หนึ่งห้าครับหนึ่งห้า
มันไม่หลอกโครงการดิไปนั่นน่ะ